เอา P36 ลุยเลย มาเอาลำนี้มันเขี้ยวอ่ะ Thunderbolt เนี่ยบื้อดี ถึกครับยิง นี่ดีครับ มันหลบไม่ค่อยได้ครับไอ้เนี่ย เข้าไป หลับไปเลยเจอแรงจี ปืนใหญ่ยิง ปืนใหญ่อากาศยิง น่วมไหมล่วงไหม เน้นเน้นเนี่ยเน้นเนี่ยนี่ ปืนใหญ่อากาศครับ เน้นเน้น กระสุนหมด นี่นี่ นี่อ่ะนี่โดนแล้วโอ้โหสองนัด ล่วงครับโหดจริงๆปืนใหญ่อากาศ บอกแล้วลำนี้ปืนมันแรง ปืนใหญ่มันจะมีกระบอกหนึ่งแรงอะ โดนนัดเดียวตายอะถ้าโดนตรงปีกก็ปีกขาดอะ แต่ยิงให้โดนยากยิงนัดเดียวต้องยิงปืนกลเล็ก ให้น่วมก่อนอะ แล้วก็ค่อยใช้ปืนใหญ่ยิง ยิงปืนเล็กนี่ให้แบบว่าไปไหนไม่ได้แล้ว นี่ทิ้งดิ่งขึ้นไปเลย นี่ให้มันน่วมอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเลี้ยวไปไหนไม่ค่อยได้นะ ก็เอาปืนใหญ่ยิงทีนึง เป้าหมายตอนนี้ลงพื้นดินครับแสดงว่า จะหนีเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วโหเร็วมากครับไม่ทันครับ LA5 คงยิงไม่ทันแล้วแหละเพื่อนมาช่วยด้วย ข้างหลังมีลำหนึ่งหลบ ไปดูดิอยู่ไหนแล้ว แล้วสาวว่าอยู่ข้างหลังเนาะ ไม่เจอ ยังไม่เห็น ไม่มีครับ บินอเมริกาปืนแรงครับแต่เลี้ยวไม่ค่อยดีครับ A0 อีกแล้ว A6M3 บินญี่ปุ่นนี่ ปืนแรงด้วยเลี้ยวดีด้วยครับ ไม่ตายครับ ตายผมไม่รู้ ผมเนี่ยยิงถ้าเจอพวกซีโร่แล้วผมบินหนีเลย นี่ครับปืนใหญ่อากาศ แรง ยิงได้กี่ลำละ3ลำละอ๋อดับ1ด้วย หล่อเลย สาวว่าจะดงมันนะเนี่ยออกมานี้ดีกว่า ปืนใหญ่อากาศก็ แยกยิงได้ถ้าเราอยากยิงปืนเล็กเดี๋ยวก็กดเลข1อ่ะ ปืนใหญ่อากาศก็กดเลข2ครับแต่ถ้าผมจะยิงปืนใหญ่อากาศผมก็จะ ตั้งไว้ที่เมาส์ไปเลยครับ ให้มันคู่กันไปเลย โดนไหมไม่โดนครับ ปืนใหญ่อากาศไม่โดน แต่โดนปืนกลเล็กไป นี่ ย่อเดียวกันนะ โอ้โหเนี่ยก็โดนเหมือนกัน โดนอะไรวะ แม่ลายจริงๆมาโฉบทางนี้ไม่ทันได้ตั้งตัว ทันเดอร์โบลมันอีกอะเฮ้ยไม่เอา เอาแคทบ้างแล้วกัน